สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ท่ามกลางอุณหภูมิที่ลดลงไปแบบหนาวมากเลยนะคะ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้หนาวมากนะคะ ค่ะ ก็วันนี้กลับมาแล้วนะคะ มาทำคลิป <laughs> ดูดวงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเอ่อเช็คดวงกันดีกว่านะคะว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง <laughs> นะคะ อ่า ตรงนี้เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ใครที่ลัคนาสถิตในราศีธนูก็ดูดวงตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็แบ่งแบบไทยแล้วก็ใช้หลักโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วย สำหรับนะคะ การดูดวงตรงนี้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นความเชื่อนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าชาวราศีธนู <laughs> คือคนที่เกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราเนี่ยนะคะ หรือลัคนาธนูเนี่ยจะมีดวงในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรกเปิดมานะคะ มีสองดาบนะคะ มี Emperor ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ไพ่จักรพรรดินะคะ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ Wheel of Fortune <laughs> กงล้อแห่งโชคชะตาขึ้นมาอีกแล้ว มี เอ่อ The Hermit ด้วยนะคะ ไพ่ของฤาษี มีห้าดาบค่ะ เป็นห้าเหรียญนะคะ มีห้าถ้วยค่ะ เอ่อ เป็นราชาเหรียญค่ะ ราชาดาบนะคะ สิบถ้วยค่ะ หกเหรียญค่ะ และหนึ่งเหรียญค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอ่อ เปิดมาจะมีสองดาบเข้ามานะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้ชาวราศีธนูจำเป็นที่จะต้องมีการตัดสินใจเกี่ยวกับสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ อืม หรือการเลือกระหว่างคนสองคนหรืออะไรตรงนี้จะทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะ มีผลกระทบต่อชีวิตของคุณก็ได้นะคะ สองดาบตรงนี้เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่ของ Emperor ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณเนี่ย มีอำนาจในการตัดสินใจ คุณเป็นผู้กุมอำนาจในการตัดสินใจตรงนี้นะคะ ตัดสินใจไปเพื่ออะไร มี Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะมีหนทางใหม่ๆ หรืออาจจะมีลู่ทางดีๆ หรือว่ามีปาฏิหาริย์อะไรที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีธนูนะคะ หลังจากที่เป็นฤาษีก็คือเป็นลักษณะของการเก็บตัวการ ค้นคว้าหาความรู้เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหานะคะ ปัญหาตรงนี้อาจจะมีทั้งลักษณะของห้าดาบก็เป็นความขัดแย้งนะ ความขัดแย้งในเรื่องการเรียนการทำงานนะคะ หรือห้าเหรียญ เอ่อ ปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะต้องหมุนเงินหรืออาจจะต้องมีการ เอ่อ หยิบยืมเงินหรือว่ามีการ กู้เงินหรืออะไรบางอย่าง หรือขอ ขอความช่วยเหลือทางการเงินนะคะ เพื่อเข้ามา เอ่อ แก้ปัญหานะคะ ในเรื่องของการ ในเรื่องของธุรกิจอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ หรือว่ามา support นะคะ ปัญหาอะไรที่มันกระทบกับธุรกิจการงานของคุณตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะผ่านไปได้นะคะ เพราะว่าบทสรุปเนี่ยจะมีราชาเหรียญคนนี้เข้ามาด้วย นะคะ ราชาเหรียญคนนี้เข้ามานะคะ ตรงนี้อาจจะเป็น คนที่เป็นแบบ ญาติสนิทเป็นคุณพ่อหรือเป็นใครหรือเป็นหัวหน้าหรือเป็นใครหรือว่าเป็นโอกาสดีๆเป็นลูกค้าคนสำคัญของเราก็ได้นะคะ ที่เข้ามาช่วยทำให้สถานการณ์ที่มันอาจจะย่ำแย่หรือว่ากำลังแบบ เอ่อ เพลี่ยงพล้ำหรืออะไรแบบนี้นะคะ มันกลับมาดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเพราะ Wheel of Fortune ปรากฏด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนมีปาฏิหาริย์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของชาวราศีธนูบางอย่างนะคะ เราก็บวกกับสติปัญญาของคุณด้วยในการที่คิดวางแผนแล้วก็พยายามแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา นะคะ ไม่ใช่อยู่ดีปาฏิหาริย์เกิด แต่คุณเนี่ยคิดวางแผนตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้น Hermit กับ Wheel of Fortune มาคู่กันนั้นคือ คุณต้องหาทางแก้ไขก่อนนะคะ ฟ้าหรือโชคชะตานะคะ ถึงจะดลบันดาลนะคะ ให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ชาวราศีธนูนะ เหมือนมีคนที่เข้ามาช่วย มีคนเข้ามา support คุณนะ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นหัวหน้าหรือเป็นใครตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันทำให้คุณมีความมุ่งมั่นมากขึ้นนะคะ กลับมาคืนฟอร์มเดิมเลยนะคะ เป็นราชาดาบ มีกำลังใจนะ แบบว่า อุ๊ย เราแบบพลิกสถานการณ์ตรงนี้ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าพร้อมที่จะลุยต่อนะคะ มันเห็นลู่ทางอะไรใหม่ๆ หรือมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรในแง่ของธุรกิจของคุณนะคะ อืม จากที่เคยคิดว่าไม่น่าจะรอดนะ อาจจะมีทางออกอะไรหรือว่ามันมีการปรับอะไรบางอย่างแล้วไปเจอทางที่ใช่ นะคะ Wheel of Fortune มาแล้วก็ราชาเหรียญก็มานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องสถานะสถานการณ์ทางการเงินของคุณนะคะ มีหกเหรียญเข้ามานะคะ ถ้าใครที่ไปกู้หนี้หยิบยืมเข้ามานะคะ ก็สามารถที่จะ เอ่อ ใช้หนี้ <laughs> นะคะ สามารถที่จะแบบเขาเรียกว่าหมุนเงินตรงนี้นะคะ ให้มัน โฟลว์ยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะมีโชคลาภนะ ในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยมีหนึ่งเหรียญเข้ามา หรือว่าอะไรที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วนะคะ แล้วเหมือนรอผลของมันอยู่อะนะคะ คุณจะได้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะ ได้เป็นเงินก้อนด้วยนะคะ บางคนได้มากได้น้อยนะคะ แต่ว่าได้นะ อืม ตรงเนี้ยนะคะ มีโอกาสทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะ แล้วก็มีการแก้ปัญหาให้พ้นผ่าน ชีวิตที่มันหยุดชะงักไปนะคะ หรือมีปัญหาอะไรที่ทำให้ติดขัดเนี่ย มันจะเริ่มเห็นทางออก แล้วมันจะคลี่คลาย คุณเนี่ยจะใช้สติปัญญาในการที่จะแก้ไขปัญหา แล้วก็พยายามที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าเดินหน้าต่อไปได้ นะคะ ตรงนี้นะคะที่อาจารย์มองเห็นนะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ความรักอาจจะมีปัญหาของการแบบ ไม่เข้าใจกัน หันหลังให้กันนะคะ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เหมือนเดินจากคุณไปหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ว่ามันเหมือนจะกลับมามีความเข้าใจกัน เพราะว่ามันมีสิบถ้วยขึ้นมานะคะ อันนี้ไพ่สวยมากเลยนะคะ เป็นชุดใหม่นะคะ มีสิบถ้วยขึ้นมานะ กลับมาเข้าอกเข้าใจกันนะคะ กลับมาให้อภัยกัน นะคะ กลับมาให้ความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะ เป็นหนึ่งเหรียญตรงนี้นะคะ ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาความรักตรงนี้นะ อ่ะ เพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ดีกว่านะคะ ปัญหาสุขภาพมีไหมเอ่ยนะคะ มีสองดาบอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเครียดนะคะ ปัญหาเรื่องของการตัดสินใจนะ ปวดหัวนะคะ มีปัญหาสายตาใช้คอมเยอะหรืออะไรตรงนี้นะคะ มีห้าดาบขึ้นมาด้วยนะ ระวังปวดกล้ามเนื้อนะคะ อยู่ท่าเดียวนานๆ ออฟฟิศซินโดรมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ระวังไว้นิดนึงนะ อืม ตรงนี้นะคะ ชาวธนูระวังนะคะ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ เหมือนกับว่า มันเป็นช่วงที่เจอปัญหา แล้วก็คุณเหมือนแบบ feeling มันดาวลงไปนิดนึงอะนะคะ แล้วบางทีมันอาจจะทำให้เราเหมือน เหมือนหมดพลัง แล้วเราเศร้า เราเสียใจ เราจมอยู่กับตรงนั้น นั้นถ้าเรายิ่ง เอ่ มีความรู้สึกที่มันดาวลงไปนานเนี่ยนะคะ โอกาสในการที่เราจะใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาเนี่ยสร้างกำลังใจกับตนเองแล้วกลับมาแบบ เพิ่มพลังนะ เติมน้ำมันให้กับตนเองแล้วกลับมาสู้ใหม่เนี่ยนะคะ มันก็ยิ่งจะช้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นเดือนที่ต้องสร้างพลังใจในตนเอง เพราะว่าอาจจะมีปัญหาอะไรที่ไม่คาดคิดเข้ามาหลายๆอย่างนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันก็จะมีปาฏิหาริย์ในอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เหมือนมันพลิกสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยให้มันดีขึ้นได้นะคะ ถ้าใครที่แบบเหมือนกำลังตกงานหรือหางานใหม่เนี่ย มันอาจจะเจอลู่ทางอะไร ในแบบที่คุณไม่คาดคิดนะ แล้วคุณอาจจะสร้างเป็นอาชีพของตัวคุณเองขึ้นมาได้ นะคะ จากวิกฤตจากปัญหาตรงนี้นะคะ เพราะนั้นใครที่แบบเครียดมากๆนะคะ ไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตนะคะ ทำไมแบบอะไรที่กำลังสร้างมาอยู่ดีๆแบบมันต้องมาเจอปัญหาอุปสรรคอะไรแบบนี้นะคะ ขอให้คุณสู้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย มันกำลังจะมีโชคลาภในเรื่องของทางการเงินนะคะ ถ้าเราไม่สู้เราจะมาไม่ถึงไพ่ของหนึ่งเหรียญตรงนี้นะคะ เพราะนั้นมันผ่านกระบวนการขั้นตอนอะไรต่างๆมาหลายอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องสู้ก่อนนะคะ ต้องค่อยๆคิด ต้องพยายามหาความรู้ค้นคว้าหาทางออก ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราจะเริ่มเห็นแนวทางนะ แล้ว อาจจะมี ปาฏิหาริย์หรืออะไรที่มันดลบันดาลให้เราสามารถไปสู่แนวทางตรงนั้นที่เราไม่คิดว่าเราน่าจะทำได้เนี่ย แต่มันเป็นไปได้ นะคะ อืม นะ มีเรื่องราวอะไรที่แบบว่า เป็นเรื่องดีๆเข้ามานะคะ ในเรื่องการแก้ปัญหาการเงินการงานนะ การกลับมามี สภาพคล่องทางการเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งหกเหรียญและหนึ่งเหรียญปิดท้ายเลยอะนะคะ นะ เพราะนั้นอาจารย์ว่าคุณแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะ แต่ต้องค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาแต่ต้องสู้นะคะ ที่สำคัญคือใจต้องสู้ก่อนนะคะ ชาวธนูอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ เมื่อกี้ความรักเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนนะ ไม่รู้ว่าเป็นสถานะไหนที่มีปัญหาหรือว่าอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดทีละสถานะนะคะ สถานะโสดก่อนนะ คนโสดดวงความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนโสด มีสองเหรียญเข้ามา <laughs> แบบมีเรื่องต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะ กับเรื่องของความรัก มีหนึ่งไม้เท้าค่ะ มี Tower นะคะ มี Strength ขึ้นมาค่ะ จบด้วย Lovers นะคะ อืม ตรงนี้เหมือนกับว่าคนโสดนะคะ เหมือนคุณกำลังตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ในความรักอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกำลังจะไปเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่เหมือนกับอยู่ดีๆนะคะ ก็มันต้องแบบมีอันความรักของคุณเนี่ย มันแบบเจอปัญหาอะไรที่มันหนักๆเข้ามานะคะ อาจจะเจอปัญหาถูกกีดกัน เจอปัญหาที่มันแบบว่า อืม เขาอาจจะมีเจ้าของแล้ว หรืออะไรก็ไม่แน่นะคะ แต่มันเป็นปัญหาที่ทำให้ความรักเนี่ย มันเหมือนต้องจบลงไปนะคะ แต่คุณน่ะ <laughs> นะคะ คุณพยายามกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันมี <laughs> สถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ หรือมีคนที่เข้าใจคุณนะ คนที่เข้าใจคุณแล้วเขาเข้ามาปลอบใจคุณนะคะ กลายมาเป็นความรักที่ดีกับคุณนะคะ ตรงนี้นะ อืม เหมือนคุณกำลังเศร้าอยู่กับความรักที่แบบแค่จะเริ่มต้นแล้วมันก็แบบพังลงไปอะนะคะ แล้วก็มีคนใหม่ที่เข้ามาเห็นใจคุณมาปลอบใจคุณนะคะ หรือเขาอาจจะชอบคุณมานานแล้วก็ได้ แล้วก็ <laughs> นะ สุดท้ายพัฒนาเป็นความรักได้นะคะ สำหรับการเข้ามาเยียวยาจิตใจกันในครั้งนี้นะคะ คนโสดชาวธนูนะคะ อืม นะ อาจจะไม่จำเป็นสำหรับทุกคนนะคะ แต่ว่าลองดูนะว่าจะมีพลังงานอะไรเข้ามาบ้างนะคะ อาจารย์ขออีกหนึ่งสถานะนะคะ ก็คือสถานะของคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่จะเป็นอย่างไรบ้างเป็น เอ่อ เป็นราชินีถ้วยนะคะ แต่อันนี้จะเป็น Princess นะคะ เป็นเจ้าหญิงถ้วย เป็นหกถ้วยค่ะ เป็นหนึ่งดาบค่ะ สองไม้เท้านะคะ เป็นอัศวินดาบค่ะ อืม ความรักของคนที่มีคู่นะคะ เป็นทั้งราชินีถ้วย เป็นทั้งหกถ้วยนะคะ ความรักของคุณนะคะ ยังค่อนข้างมีความหวานชื่น มีความเข้มแข็ง มีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่อาจจะเข้ามานะ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเศรษฐกิจในครอบครัวหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เหมือนคนสองคนเนี่ยนะคะ เป็นสองไม้เท้าก็คือช่วยกันแก้ไขปัญหา ช่วยกันคิด ช่วยกันปรึกษาหารือแล้วก็หาทางสู้นะคะ เห็นไหมคะ เป็นอัศวินดาบนะ นั้นอาจารย์ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสองคนนะ คนที่มีคู่หรือว่าคนที่แต่งงานแล้วนะคะ ช่วยกันฝ่าฟันปัญหาอะไรที่มันเข้ามามีผลกระทบกับความรักของคุณหรือชีวิตของคุณหรือว่าครอบครัวของคุณนะ ยังร่วมมือร่วมใจกันค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ขอให้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณได้สำเร็จนะคะ เป็นกำลังใจให้นะอ่ะขออีกหนึ่งสถานะนะคะสำหรับสถานะของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาอาจารย์จะทำเป็นคลิปเฉพาะที่มันเจาะลึกลงไปอีกนะสำหรับคนโสดมีคู่แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้รับปากนะ <laughs> ดูว่าเวลาจะพอไหมนะคะ เอ่อ เป็น The Fool เลยนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นแปดดาบค่ะ Judgment ขึ้นมานะคะ ขอสองใบนะคะ The World ค่ะ ไพ่สวยมากเลย <laughs> The World เป็น The World ที่ดูแบบมีออร่ามากๆ เอ่อ เป็นแปดไม้เท้าค่ะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับว่าช่วงนี้คุณมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันหรือเปล่า เหมือนคุณห่างเหินกัน คุณไม่ค่อยหันหน้ามาคุยกัน มันมี มีปัญหา มีปัญหาอะไรที่มันคาใจอยู่นะคะ แปดดาบ แล้วก็มันยังหาทางแก้ไข มันยังเคลียร์กันให้เข้าใจไม่ได้อะนะคะ แต่ว่าเหมือนกับโชคชะตานะคะ มันอาจจะทำให้แบบเหมือนคุณสองคนน่ะต้องกลับมาทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือว่ามันมีเรื่องราวอะไรเข้ามาแล้วทำให้คุณเนี่ยเหมือนรู้ความจริงแล้วเข้าใจกันขึ้นมานะคะ Judgment ปรากฏ อืม ความลับหรืออะไรบางอย่างนะคะ มันเปิดถูกเปิดเผยออกมานะคะ กรณีที่คนสองคนอาจจะมีใครถูกเป่าหูนะคะ เป่าหูหรือว่ายุแยงหรือทำให้เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งผิดเนี่ยนะคะ ความลับมันจะถูกเปิดเผยนะคะ ความจริงจะถูกเปิดเผยอ่านะคะ จะไม่เป็นความลับนะคะ แล้วมันกลับมาทำให้คุณสองคนเนี่ยนะคะ แปดไม้เท้ามันเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อได้นะ มันเป็น The World นะ มันเหมือนกับว่าพัฒนาความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีความเข้าใจกัน มีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากยิ่งขึ้นนะคะ กลายเป็นว่า ปัญหาที่มีกลับถูกแก้ไขและทำให้ความรักของคุณแน่นแฟ้นมั่นคงต่อกันยิ่งขึ้นนะคะ บางคนอาจจะวางแผนอนาคตร่วมกันอาจจะได้ไปอยู่ในในอีกที่หนึ่งที่เป็นต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศหรืออะไรก็ได้นะคะ หรือว่าตรงนี้ ความรักของคุณที่เป็น เอ่อ เขาเรียกว่ารักจากแดนไกลนะคะ ต่างถิ่น ต่างจังหวัด ต่างประเทศเนี่ย มีแนวโน้มที่จะแบบสื่อสารกันได้แบบว่าอย่างเข้าใจแล้วก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือมีการคอมมิตเมนต์ว่าจะมาหากันเมื่อนั่นเมื่อนี่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่าประมาณว่าเตรียมรอได้เลยอะไรแบบนี้นะคะ นับวันรอได้เลยนะ สำหรับตรงนี้นะคะ อืม อ่านะ เพราะนั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวเปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาวราศีธนูดีกว่านะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ อ่ะ มาดูชุดนี้ก่อนนะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเองให้มากๆนะคะ อำนาจเนี่ยอยู่ในมือคุณนะคะ ขอให้คุณตัดสินใจด้วยความเด็ดเดี่ยวแล้วคุณจะแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมศึกษาหาความรู้หาข้อมูลให้ดีก่อน นะคะ อ่า ขอใบที่สองค่ะ Creation <laughs> Dream Time นะคะ อย่าเพิ่งหยุดฝันนะคะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการแก้ปัญหา แล้วก็ปรับเปลี่ยนในเรื่องของปัญหาตรงนี้ให้เป็นโอกาสให้ได้นะคะ แล้วสิ่งดีๆจะมีเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Ancestor นะคะ Generation ตรงนี้อาจจะจะมีญาติ มีครอบครัวของคุณนะคะ เข้ามาช่วย เข้ามา ซัพพอร์ต ช่วยแก้ปัญหาหรือให้คำปรึกษาตรงนี้ที่ดีนะคะ แล้วมันจะช่วยทำให้ปัญหาของคุณเนี่ย มันสามารถแก้ไขปัญหานะ หรือว่ามีคนเข้ามาช่วย ซัพพอร์ต ตรงนี้ก็ทำให้แบบว่าปัญหาที่มีจากหนักเป็นเบาลงไปได้เยอะเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ ของ Angel นะคะ คำตอบของนางฟ้านะคะ ว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับชาวธนูบ้าง Take action แนะนำตรงมากเลยนะคะ ต้องลงมือแก้ไขปัญหานะคะ อย่ามัวแต่เศร้าเสียใจนะคะ อย่ามัวแต่หมดพลัง <laughs> นะคะ มัน มันไม่มีเวลาที่เราจะมานั่งเสียใจนะ เราต้องลุกขึ้นสู้อย่างเดียวนะคะ ความสำเร็จรออยู่นะคะ Reconsider นะคะ ลองทบทวนการตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีทางสู้แล้วเนี่ย ลองคิดดูดีๆนะคะ มันยังมีทางออกที่คุณยังมองหามันไม่เจอต่างหาก ไม่ใช่มันไม่มีทางออก มันไม่มีทางสู้นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้มีความหวังไว้เสมอนะคะ แล้วคิดบวกคุณจะมองหาทางออกได้นะคะ ชาวราศีธนู อุ้ย Meditation brings answers มัน confirm กับไพ่ของ Hermit จริงๆนะคะ Hermit ชุดนี้คือสวยมาก นะคะ ลบภาพฤาษีแบบอายุมากๆเขายาวๆไปเลยนะคะ อืม คุณต้องแบบมีสมาธินะคะ ใฝ่หาความรู้นะคะ คุณจะรู้ได้ด้วย เขาเรียกว่าเซนส์ด้วยญาณด้วยการแบบคิดอย่างมีสมาธิของคุณน่ะนะคะ อืม หรือบางคนมีเซนส์นะ รู้ว่าเราควรจะไปไหนต่อ ควรจะปรับเปลี่ยนไปในทางใดแล้วถึงจะดีนะคะ อาจารย์เชื่ออย่างนั้นนะคะ ขออีกหนึ่งใบดีกว่านะคะ Within the next the next few weeks อ่า ในเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ไม่กี่อาทิตย์หรอกนะคะ ปัญหาตรงนี้มันจะค่อยๆลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ นะ หรือไม่อีกกี่อาทิตย์เนี่ยนะคะ เนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องเงินเข้ามาแล้วนะคะ มีทั้งหกเหรียญนะคะ แล้วก็มีทั้งหนึ่งเหรียญโชคลาภทางด้านการเงินนะคะ อาจจะมาจากการลงทุนหรืออะไรที่คุณแบบเคยทำไว้หรือเปล่า หรืองานอะไรใหม่ๆที่คุณทำเป็นอาชีพเสริมหรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ นะ เพราะนั้น นะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ โชคดีกำลังเป็นของคุณแล้วนะคะ ชาวธนูนะคะ ต้อง สู้ไปก่อนนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเราจะได้รับความสำเร็จอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณชาวธนูมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวธนูต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ และสามารถผ่านพ้นมันไปได้นะคะ หรือเปลี่ยนวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสนะคะ ให้นำไปสู่ความสำเร็จ ความมั่งคั่งทางการเงิน ความมั่นคงทางการงานของคุณต่อไปนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ